เลขา PRATHAN! หิว EP นี้ต้มอึ่งกันครับ เลขา PRATHAN! หิว
วันนี้จะกินอะไรดีคะ PRATHAN!
นี่ไงเลขา PRATHAN! อยากกินอึ่ง
โอเค งั้นไปกันเลย ไป
เลขา PRATHAN! หิว EP นี้ต้มอึ่งกันครับ
ตั้งน้ำให้เดือดก่อนจ้า น้ำเดือดแล้วเอาอึ่งใส่เลยจ้า ขั้นตอนต่อไปแกะพุงโดยเชฟลีเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปปรุงรสชาติเลยจ้า